สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ วันนี้จะพามาชม พระคำข้าวรุ่นสองนะครับ นะ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับเพื่อนๆนะ ฮะ ของแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆจดจำผิวพรรณนะฮะพิมพ์ทรงให้ขึ้นใจนะครับ อ่า พิมพ์พิมพ์ทรงต้องคมๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ครับผม นี่ครับเพื่อนนะฮะดูนะฮะ ต้องคมๆชัดๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ คมๆชัดๆแบบนี้นะฮะ นะครับเพื่อนๆองค์นี้พิเศษนะเพื่อนๆนะฮะ แป้งแตกลายงาธรรมชาตินะครับเกิดขึ้นเองธรรมชาตินะฮะไม่ได้มีทุกองค์นะครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ เป็นแป้งแตกลายงานะครับ ของแท้ๆเพื่อนๆดูสังเกตนะครับนะ เพื่อนๆมาดูยันนะฮะ ยันด้านขวาหลวงพ่อนะครับเนี่ย จะชนขอบบนนะฮะเนี่ยจะชนขอบบนเลยครับนะยันด้านขวา แต่ยันด้านซ้ายนะฮะ จะไม่ชนขอบบนนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนะ อักขระยันเนี่ยต้องคมชัดๆแบบนี้นะฮะต้องคมเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ ฮะก็จะเป็นดูเพื่อนๆมาดูซุ้มชินราชนะครับ ซุ้มชินราชก็จะคมๆชัดๆเป็นแท่งๆนะซุ้มชินราชพระเกศพระเกศแหลมคมนะครับ พระเนตร เป็นเม็ดๆนะพระเนตรเป็นเม็ดๆคมๆเล็กๆฮะมี พระนาสิก พระนาสิกโด่งๆนะฮะ สังคติ ชัดๆคมๆนะสังคติ ฐานบัวต้องเป็นเม็ดๆคมๆเด้งๆแบบนี้นะฐานบัวนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะก็จะมี ตั้งอิ้วนะฮะ น้ำมันตั้งอิ้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดำๆน้ำตาลน้ำตาลฮะน้ำตาลน้ำตาลคือน้ำมันตั้งอิ้วที่ผสมเข้าไปในเนื้อผานะ ขึ้นเองธรรมชาตินะน้ำมันตั้งอิ้วเยอะบางองค์ก็จะไม่ขึ้นตั้งอิ้วนะฮะ องค์นี้ขึ้นน้ำมันตั้งอิ้วเยอะทำให้พระแท้ดูง่ายขึ้นนะครับ นะฮะทำให้แท้ดูง่ายขึ้นนะครับมีน้ำมันตั้งอิ้วขึ้นนะ ฮะ เยอะมากเลยครับตั้งอิ้วมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งครับ แต่สวยงามคลาสสิกมีเสน่ห์นะครับผม มันตั้งอิ้วนะครับ นะ ดูเพื่อนๆจะจำผิวพรรณนะผิวพรรณให้ขึ้นใจนะองค์พระต้องร่ำร่ำบึกบึกแบบเนี้ย ต้องร่ำบึกบึกนะครับต้องร่ำนะฮะเนี่ย คมชัดลึกแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนะฮะ ครับ เพื่อนๆมาดูขอบขอบนะฮะด้านขอบนะ ด้านข้าง อ่าเนื้อต้องแน่นๆนะฮะอ่าเนื้อเนื้อต้องไม่มีฟองอากาศนะเพื่อนๆเนื้อต้องแน่นๆแบบนี้นะ นะฮะสี่ด้านเลยครับเพื่อนๆเนี่ยสี่ด้านเลย เนื้อต้องแน่นๆนะฮะ ไม่มีผงอากาศนะเพื่อนๆนะเนื้อไม่ชุยนะเนื้อไม่ชุย เนื้อเนื้อไม่ชุยเนื้อไม่ซุยอ่ะ เนื้อไม่ร่วนร่วนฮะเนื้อต้องแน่นๆแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยขอบตัดนะฮะเพื่อนเนื้อต้องแน่นๆแบบนี้ เนื้อต้องไม่มีฟองอากาศด้านในเพื่อนมาดูด้านหลังนะครับเนี่ยเนี่ยนะ ต้อง ล่องลึกๆล่องสี่เหลี่ยมต้องลึกๆนะฮะ ของแท้ต้องลึกๆนะครับของเก๊นี่เขาจะถอดมาจะไม่ค่อยลึกนะครับ ของเก๊นี่จะตื้นมากนะครับเพื่อนๆฮะนะ ร่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจะคมลึกมากเลยครับทั้งคมทั้งลึกนะครับเพื่อนๆสังเกตดู สังเกตดูแค่แป้งอ่ะดูแค่แป้งก็แท้แล้วครับแป้งแป้งอ่ะ ธรรมชาตินะแป้งเกิดเกิดขึ้นธรรมชาติแตกรายงานแล้วนะเพื่อนดูนะครับ เนี่ยแป้งแตกรายงานธรรมชาติฮะต้องใช้เวลานานหลายสามสิบสี่สิบปีนะฮะ กว่าจะแตกรายงานขึ้นได้นะครับบางองค์ก็ไม่มีนะฮะรายงานนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่มวลสารแล้วแต่การสร้างแล้วแต่การ เก็บรักษานะครับนะ บางองค์ก็จะเป็นขุยเป็นขุยข้าวเป็นขุยปุยนุ่นก็มีนะบางบางองค์นะครับ บางองค์ก็จะเป็นปุยนุ่นเป็นขุยปกคลุมทั่วองค์พระ แต่ผมชอบแบบนี้นะชอบแตกรายงานนะคลาสสิกดีนะครับ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับอ่า อ่าใบโพนะต้องคมๆชัดๆแบบนี้เนี่ยใบโพนะสังเกตดูใบโพนะครับต้องต้องคมๆชัดๆแบบนี้ใบโพนะ นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ องค์ต้องล่ำๆบึกๆนะฮะ เนี่ยองค์หลวงพ่อต้องติดคมชัดแบบนี้นะครับ นะต้องมีนิ้วนะนิ้วมือหลวงพ่อติดคมๆนี่ฮะ แล้วก็จะมี พระพรหมราชยานนะต้องคมๆนะต้องติดนะฮะ อันนี้ถือว่าคมนะติดชัดนะบางองค์ก็จะไม่ไม่ค่อยติดและอยู่ที่การกดนะครับเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่เนื้อหามวลสารด้วยเป็นหลักฮะบางองค์ก็ไม่ติดก็มีนะครับนะ แต่ถ้าถ้าติดแล้วก็จะ สวยงามนะครับเพื่อนๆนะอย่างเช่นองค์นี้ถือว่าติดนะฮะติดคมอยู่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะคมชัดอยู่นะครับ แท้ดูง่ายนะครับนะ ครับน่าสะสมนะครับ พระคำข้าวเนี่ยหลวงหลวงพ่อฤาษีท่านกล่าวไว้ว่า หนักไปทางลาภนะครับลาภ ทางลาภหมายความว่า โชคลาภ ทางโชคทางลาภเมตตาค้าขายนะครับ นะ หลวงปู่ฤาษีท่านกล่าวไว้ว่าหนักไปทางลาภนะครับผม แล้วก็ท่านหลวงปู่ฤาษีท่านก็กล่าวไว้ว่า พระคำข้าวทุกองค์ก็จะมีเทวดาปกปักรักษาอยู่ทุกองค์นะครับ ถ้าเราทำดีหมดมันสวดมนต์ทุกวันภาวนาสวดมนต์ทุกวัน ก็จะมีเทวดามารักษาองค์พระนะครับ เพราะว่า ท่านก็ตอนปลุกเสกก็เชิญเทวดามาช่วยปลุกเสกให้ด้วยนะครับนะครับ พระคำข้าวของท่านทุกองค์ก็จะมีเทวดารักษาทุกองค์นะครับ ครับหนักไปทางราบนะครับ เมตตามหาเสน่ห์ค้าขายโชคลาภนะครับ รุ่นนี้ครับของแท้ดูง่ายๆเพื่อนๆนะฮะนะต้องดูแบบนี้ครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ เปิดแบ่งปันให้นะครับนะองค์นี้ครับองค์นี้เอาพันเก้านะครับเพื่อนๆ เอาพันเก้าร้อยบาทนะครับนะของแท้ๆหาไม่ค่อยเจอเลยครับเพื่อนนะ สวยๆนี่ก็ หลายพันเลยครับนะ องค์นี้ฮะสวยๆนะครับผม เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน เป็นคนแรกๆเลยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ